สวัสดีครับ วัดบ้านตะโกนเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า1,000 ปี ซึ่งเป็นวัดประจำของชาวตำบลตะโกน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองจันทร์ เป็นวัดที่มีพระทองสำริดศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งหมายถึง พระที่ ปกป้องคุ้มครองเพื่อให้ ผู้คนที่มากราบไหว้ประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นก็
คู่เมืองเรื่องลือคือพริก
ครับ
พระธาตุคู่เมืองเรื่องลือคือพริกพันดี บังไฟแสนมีแดนนี้มีนกเป็ดน้ำ อำเภอเมืองจันทร์วิมานฐานถิ่นดินงาม อู่ข้าวอู่น้ำเมืองธรรมและแผ่นดินทอง สวยลาวเผ่าไทย รวมใจสร้างสรรค์ปั้น แต่งดังดาวพราวแสงปั้นแบ่งน้ำใจใส ส่อง ริงเจิดเลิศล้ำวัฒนธรรมเรื่องรอง ปราดเปรื่องเฟื่องก้องหลวงปู่สอนขจรขจาย เด่น องอาจพระธาตุเมืองจันทร์ลำห้วยทับทัน ผู้บ้านท่านพองน้องใหญ่ ถิ่นอารยธรรม ตำนานอีสานตอนใต้ สวยงามอำไพ ยิ่งใหญ่ในแคว้นเขตคาม รักประเพณีสิ่งดีที่กทสารอำเภอเมืองจันทร์เปรียบปานชั้นฟ้าคา ลำพื้นดินที่นี้พร้อมพลีชีวีทุกอย่าง แคว้นแดนงามธรรมชาติวาดแม่นแดนดาว เด่น องอาจพระ
พี่น้องนะครับ ที่ อยู่ต่างถิ่น มาเยี่ยมเราชาวตำบลตะโกน ตำบลตะโกนเป็นตำบลที่เก่าแก่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็วัดบ้านตะโกนเป็นวัดที่ พูดถึงว่าเก่าแก่มากนะครับก็น่าจะไม่ต่ำกว่าพันปีนะครับด้วย หลักฐานที่เราได้ขุดพบเจอที่ตะวันตกหนองสะแมนะครับเป็นไหโบราณซึ่งอายุกว่าพันปีนะครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมชมพวกเราเป็น ชุมชนชาติพันธุ์ กุยนะครับหรือเรียกภาษาท้องถิ่นที่บ้านเราก็เรียกว่ากุยซุยหรือคนทั่วไปที่ รู้จักพวกเราก็คือชาวสวยนะครับก็มีของดีมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของ ผ้าไหมอย่างชุดที่ เราท่านทั้งหลายได้ใส่ให้ท่านได้เห็นในวันนี้นะครับเป็นชุดผ้าไหมที่ทำเอง แล้วก็เป็นลายที่ เป็นลายประจำท้องถิ่นนะครับแล้วก็จะมี ผลไม้ในเรื่องที่ ขึ้นชื่อก็คือส้มโอนะครับก็จะมีมังคุด มีตอนนี้ก็จะมี โกโก้นะครับก็มีหลายอย่างนะครับที่บ้านเราก็พยายาม ให้มันเกิดขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือวัฒนธรรมที่ พวกเราได้ เชิดชูนะครับเรื่องอัตลักษณ์เรื่องการแต่งกายก็ดีเรื่อง เครื่องประดับก็ดีอย่างเช่น ดอกไม้หมกอย่างนี้นะครับซึ่งถิ่นอื่นก็จะไม่ ค่อยมีหรือไม่มีเลยแล้วก็บางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจว่าดอกไม้หมกคืออะไรนะครับแต่ถ้าทุกท่านได้มาเยี่ยมชมนะครับมากราบไหว้พระทองสำริดที่วัดบ้านตะโกนเราก็จะได้ เห็นได้รู้จักนะครับใน วัฒนธรรม ที่ เราสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับน่าจะเป็น พันปีมาแล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชมพวกเราครับขอบคุณครับ
เรื่องลือคือพริกพัน ดี บังไฟแสนมีแดนนี้มีนกเป็ดน้ำอำเภอเมืองจันทร์วิมานฐานถิ่นดินงาม อู่ข้าวอู่น้ ม เมืองธรรมและแผ่นดินทอง สวยลาวเผ่าไทย รวมใจสร้างสรรค์ปั้นแต่ง ดังดาวพราวแสง ปั้นแบ่งน้ำใจใสส่อง วิงเจิดเลิศล้ำ วัฒนธรรมเรืองรอง ปราดเปรื่องเฟื่องก้อง หลวงปู่สอนขจรขจาย เด่นองอาจพระธาตุเมืองจันทร์